พูดถึงการฟื้นฟูกิจการของพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้ว คราวนี้เรามาพูดคุยเรื่องของการฟื้นฟูบริษัทการบินไทย สายการบินแห่งชาติ วันนี้เราบอกว่าในการบินไทยตอนนี้
จะประชุมเลย
ต่อสู้ขัดแย้งกันอย่างหนักภายในคณะกรรมการ มีการปล่อยข่าวออกไปข้างนอกว่าผู้ถือหุ้นโดยเฉพาะกระทรวงการคลัง
ครับ
จะมาทำลายการบินไทยผ่านกลยุทธ์การตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เข้าไปลันการบินไทยโดยอาศัยอำนาจทางการ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะฮะวาทวาทกรรมการเมืองเข้าแทรกเนี่ย
อืม
ถ้าคนไม่ศึกษาไม่รู้โครงสร้างไม่ละไม่รู้จักบุคคล
อืม
ในการบินไทยก็มีโอกาสที่จะเชื่อได้ง่าย
อืม
เพราะหลายๆครั้งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการบินไทยเนี่ยถูกการเมืองแทรกมาหลายครั้งนะเพราะนั้นพอโยนวาทกรรมเนี้ย
ถูก อ่า
ใช่ไม่ใช่อีกอีกเรื่องนะเราพูดถึงวาทกรรมคือการป้ายสีเนี่ย
อืม
นะก็ทำให้โอกาสที่คนเชื่อได้ง่ายที่สุด
อืม
และถ้าคนเชื่อปั๊บก็จะมีแรงต้านในการที่คนใหม่จะเข้ามา
อืม
คำถามง่ายๆถ้าใครติดตาม Nation Insight เมื่อวานบอกว่าเอ้าก็ผ่านแผนฟื้นฟูแล้วเนี่ยตามและกฎหมายใช่ไหมของฟื้นฟูกิจการเนี่ยบอกว่าถ้าฟื้นฟูเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องส่งมอบคณะกรรมการฟื้นฟูไอ้ไอ้ไอ้กรรมการฟื้นฟู
ใช่ อืม คณะกรรมการบริหารแผนอ่ะ
บริหารแผนคุณหน้าที่บริหารแผน
อืม
ตามที่แผนกำหนด
อืม
ต้องส่งมอบเขาโดยไม่ชักช้า
ใช่
มันน่าจะแบบในหลายบริษัทที่มีการฟื้นฟูส่วนใหญ่ก็ smooth จบก็ไม่มีอะไรแต่บินไทยพอผ่านจากแผนฟื้นฟูศาลอนุมัติให้หลุดจากแผนฟู
ใช่ อืม
ไม่สะดวกไม่ smooth ไม่ landing ไม่
ไม่
smooth เลย
ที่ไม่ smooth มีสาเหตุเดียวครับ
ครับ
คณะผู้บริหารแผนยังคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของการบินไทยเอาผมพูดตรงๆเลยนะ
คิดว่าตัวเอง
และหวงแหนการบินไทยว่าคนอื่นจะมาบริหารการบินไทยที่ตัวเองพาฟื้นฟูผ่านมานี่แหละจะตกต่ำกว่าเดิม
คือผู้บริหารแผนเขาให้เป็นกรรมการเฉพาะที่บริหารแผน
อืม
ก็อยากจะเป็นกรรมการต่อ
เออ
เอาง่ายๆแบบนี้
เอาง่ายๆแบบนี้
ซึ่งในหลักการแล้วก็คุณต้องส่งมอบเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ว่าไปแต่ว่ากรรมการชุดใหม่จะเลือกไม่เลือกก็เป็นเรื่องของ
อืม ก็ก็เป็นเรื่องของของ
ที่ประชุม
ที่ประชุมผู้ถือหุ้นดิ
อ่าถูกต้อง
นะการบินไทยที่ฟื้นกลับมาต้องชื่นชมคณะผู้บริหารแผนต้องชื่นชมคณะผู้ทำแผน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ทำแผนผมจะชมแต่บริหารแผน
อ่า บริหารแผนคือทำให้แผนที่กำหนดไว้เดินไปสู่การปฏิบัติ
นี่แต่แต่ที่ผมแต่ผมผมได้ยินว่าที่การบินไทยกำฟื้นจากขาดทุนมากำไรเนี่ยมาจากสองสามสาเหตุ
หนึ่ง
หนึ่งขายสินทรัพย์
สอง
สองอัตราแลกเปลี่ยน
สาม
สามนึกไม่ทันแล้ว
เอางี้
อ๋อแล้วทำไมผมถามยังไงผมถามไงมันฝีมือตรงไหน
นี่
ฝีมือตรงไหนล่ะ
นี่ไงฝีมือคือทำให้แผนที่กำหนดไว้ต่อศาล เดินหน้าไปอย่างบรรลุ ต่อมาการบินไทยที่มีกำไรมาจากอะไรคุณรู้ไหม มาจากการทำมาหาได้ และไม่ต้องไปจ่ายหนี้ใคร
นี่ไงนี่อันที่สามแต่ผมนึกไม่ทันเมื่อกี้ไอ้นี่แหละไม่ต้องไปใจนี่ก็
นี่ให้ผมไปทำผมก็ว่ากำไร
ใช้ ใช้มาตรการเป็นใช้มาตรการใช้อำนาจรัฐเข้าจัดการ
ใช้อำนาจรัฐและกลไกพิเศษให้เจ้าหนี้แปลงหนี้เป็นทุน
อ๋อสมัย สมัยเออสมัยพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นจำได้เจ้าหนี้ประท้วงกัน
ใช่ต่อมาการบินไทยสำเร็จอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ต้องชื่นชมผู้ถือหุ้นครับ ในแผนฟื้นฟูของการบินไทยมีอยู่หนึ่งเรื่อง เมื่อเดินหน้าไปสู่โหมดแล้วก็ไปเพิ่มทุน ผมจำได้ว่าตัวเลขที่เสนอแผนน่ะ เก้าพัน กว่าล้านหุ้น
ใช่ใช่
แต่พอขายจริงอ่ะ ขายได้ ห้าพัน กว่าล้านหุ้น
อืม
ใน ห้าพัน กว่าล้านหุ้นคนที่ลงทุนต่อไป คือใครรู้ไหม
ครับ
ผู้ถือหุ้นเดิม
เดิมเออ
ซึ่งก็คือกระทรวงการคลังนั่นแหละ
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะถือผ่านออมสินไม่ว่าจะถือผ่านแบงก์กรุงไทยไม่ว่าจะถือผ่านธนาคารอิสลาม
อิสลาม
ถือผ่านกองทุนวายุภักษ์และถือผ่าน กระทรวงการคลัง
ครับ
ลงทุนก้อนใหญ่ที่สุด พันธมิตรที่ขายแบบจำเพาะเจาะจงสองราย ได้เงินมาแค่จิ๊ดเดียว
คือถ้ารวมทั้งหมดแล้วตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่มาสักถ้ารวมพันธมิตรของกระทรวงคลังด้วยก็อยู่ใกล้ๆสี่สิบแปดนะ
อืม คราวนี้พอพ้นแผนแล้วเขาประชุม อี จี เอ็ม
ครับ
นะ
E ไม่ใช่
อีจี เอ็ม ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในรอบที่แล้วเพื่อแต่งตั้งกรรมการเข้าไปแปดคนรวมของเดิม
อืม สาม
สามก็เป็นสิบเอ็ด
ครับ
พอรอบนี้เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะคณะกรรมการที่จะไปรันกัน
อ่า
ขอประชุม
A
เอ จี เอ็ม คือประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีผู้ถือหุ้น
เพื่อมีการแต่งตั้งกรรมการปรับโครงสร้างบอร์ด
อี จี เอ็ม ปกติเป็นวาระพิเศษ
ครับ
พอประชุมประจำปีเขาต้องการให้ผู้ถือหุ้นมาร่วมตัดสินใจในการพิจารณา
เพราะนี่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องต้องทำตามแผนแล้วเป็นเรื่องที่ของผู้ถือหุ้นต้องเดินต่อแล้ว
อ่า ใช่
หลังจากหลุดจากแผนเพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างกระทรวงคลังก็ต้องมีส่วนในการกำหนด
ทีนี้
กำหนดทีม
ทีนี้ กรรมการวิตก เพราะกรรมการตามประชุม เอ จี เอ็ม เมื่อไหร่ กรรมการ หนึ่งในสามจะต้องออกและเวลาออกเขาก็จะเลือกว่าคนที่ดำรงตำแหน่งมายาวนานที่สุด ออกไปก่อน
เอาไปก่อน ส่วนจะเข้ากลับมาหรือไม่
ส่วนจะเข้ากลับมาหรือไม่ก็
แล้วแต่
ก็ไปสรรหากันในคณะกรรมการและผู้ถือหุ้นเนี่ยจะเลือกมา
ใช่ใช่
คราวนี้ถ้าไปแบบนี้สามคนเป็นกรรมการเดิมอายุมากที่สุดหนึ่งปิยสวัสดิ์อมรนันท์
อ่าเนี่ย
สองชาญศิลป์ตรีนุชกร
ครับ
สามพลอากาศเอกอำนาจ
อืม
จิรมณีใหม่ต้อง พ้นจากวาระการดำรงตำแหน่ง
ทั้งสามเลยนะ
สาม
อ่า
แต่เนื่องจากมีสี่คนผมได้ยินว่า กรรมการชุดปัจจุบันที่กระทรวงการคลังเขาทำหน้าที่อยู่เนี่ยเขาไปกระซิบมาแล้ว
อ่า
บอกว่ามีหนึ่งคนที่มาจากเกมการเมืองนั่นคือณปกรณ์
อืม
หรือพี่กอล์ฟอะที่เข้าไปเนี่ย
อ่า
ก๊อฟก็ควรจะออกได้แล้วก็จะสี่คนนี้ออก
อ่า อ๋อสี่
แล้วกรรมการสรรหาที่มีกุลยาตันติเตมิตรเนี่ย
อธิบดีสรรพากรใหม่ๆล่าสุดนี่นะ
ก็ไปสรรหามาทั้งหมดสี่คนเข้าไปแทนคนเดิม
แทนแทนแค่นั้น
และก็ตั้งกรรมการอิสระเนื่องจากการบินไทยขาดกรรมการอิสระ
ครับ
มีองค์ประกอบไม่ครบ
อืม
ก็จะไปเติมกรรมการอิสระอีกสี่คน
เออสี่
เมื่อวานลึกลับ ซับซ้อนผมเล่าให้ฟัง ไม่ใช่สภากาแฟที่นี่นะ
ครับ
แมลงหวี่แมลงวันจากห้องประชุมบอกมาประชุมกรรมการสรรหาเพื่อเสนอคนมาเป็นกรรมการ
ครับ
ปิยสวัสดิ์อมรนันท์ เป็นผู้ถือหุ้นไหม
ไม่ได้เป็นฮะ
เป็นอะไร
เป็นผู้บริหารแผน
เสนอชื่อบรรยงพงษ์พาณิชย์มาเป็นกรรมการ
กรรมการ เออไอ้บรรยงมวยนี้เคยอยู่
เคยเป็นผู้ทำแผนเคยเป็นบอร์ดอยู่ที่นั่นเคยเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับการบินไทย
ไปทำแผน ทำแผน อ่า อ่า
พี่เตา
ครับ
มาเป็นบอร์ด นี่หนึ่ง ต่อมาคุณชายเอี่ยมสิริคุณชายถือหุ้นไหม
อ่า ไม่ได้ถือเป็นผู้บริหารมืออาชีพ
เป็นบอร์ด
เป็นบอร์ด
ในฐานะเป็น ซี อี โอ
อ่าถูกต้อง
เสนอหนึ่งคน
ครับ
ปิยสวัสดิ์อมรนันท์
อ๋อท่านเดินไปมา โอ้โหเออ
ให้ประธานกรรมการสรรหา ไปสรรหาไปพิจารณา กุลยาตันติเตมิตรก็จะเอารายชื่อทั้งหมดทั้งในส่วนที่เสนอไปทั้งในส่วนผู้ถือหุ้นเสนอชื่อมา
เรามาดู
ทั้งในส่วนของ เจ้าหนี้ที่แปลงหนี้เป็นทุน
ครับ
พวกสหกรณ์ต่างๆเสนอมา
อ่าอ่า
แล้วไปคละกันแล้วไปโหวตกันในวันที่
เอ จี เอ็ม
เอ จี เอ็ม
ในเดือนธันวาเพราะฉะนั้นลึกลับซับซ้อนกับการบินไทยหลุดออกมาจากแผนฟื้นฟูแล้วคิดว่าจะ take off บินอย่างง่ายๆฮะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยออกจากแผนฟื้นฟูแล้วเนี่ยการบินไทยยังมีอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง
พี่วีผมว่าที่เขาขัดแย้งกันจริงๆนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของการเช่าซื้อเครื่องบินฝูงใหม่
โอ้โหเช่าซื้อเครื่องบินฝูงใหม่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เดี๋ยวค่อยมาขยายวันหลังๆดีกว่านะ
อ๋อเดี๋ยวก็ขยายกันวันหลังอ่าอ่า
นะฮะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ